ว้าว
โอ้ยตัวใหญ่มากโอ้ยใหญ่เลย
กล้อง กล้องสองนี่กล้องสองนี่
อย่าเพิ่งมาเตะเบ็ดเด้อ นี่ครับนี่ครับ
เออ
นี่
เดี๋ยวพอมองไม่เห็นเลยเพิ่ง
โอ้ ใหญ่มากเลยครับ
บอกแล้วบอกว่าพ่อเอาตัวบิ๊กงั้นแน่คุยอีก <laughs> พ่อจะเอาตัวบิ๊กบิ๊ก
นี่ครับ ใส่เรามือเลย
อืม
ครับ โอ้ตก
อืมตัวบิ๊กบิ๊กเลยอ่ะแล้วไป
อุ้ย
ไปขึ้นไปขึ้นไป ดีนะเราเอากระชอนมาด้วยเนาะ
แป้งเนี่ยเอามา
เออเนี่ยแหละป้องกันดี
เนี่ยว่าเอามาตัดพวกปลาเข็มอะไรแบบเนี้ย้
โอ สุดยอด
อุ้ยสลาม
เอาเอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยโชว์โชว์นะ โชว์หน่อยถ่ายโชว์หน่อย
อืมนี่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 
นี่
ไหนไหนจับขึ้นหน่อย
โอ้ <laughs> ตัวเดียวอยู่เลยเว้ยเราเนาะ ว้าย
โอ้ย
เออ ตัวเดียวอยู่เลย
โอ้ยอันนี้เหมือนพ่อเลย
เออ ดูหน่อยดูหน่อย
ดูครับดูครับ
อืม นี่นี่
เฮ้ยคันฟ้าคันฟ้า
นี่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  โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
โอ
อืม้ โอเคโอเค เออจำแล้วจำแล้ว เอากระชังเอากระชังมา กระชังดูดีป่ะกระชังแดง
ปิดเลยนะพ่อ
ฮะ เฮ้ยอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า
ดู ดูดูพ่อดู อุ้ยดู
เออมามามา แจ๋วแจ๋วโอ้สุดยอด
เฮ้ยหยุด
อืมเอา
เดี๋ยวจับเลย
วางเบ็ดวางเบ็ดวางเบ็ด
เอาเอาขาออกดิ
อืม โอ้ไหนโชว์หน่อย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 
โอ้โห ไอ้ที่สไปเดอร์แมนโคตรสวยตรงตอนนี้
อืม นะอืมจำว่ะ อืมใส่กระติกใส่กระจังถังไว้
ใส่ถังไว้วางเลย
อืมเจ้าเจ้า
ตัวใหญ่มาก
โอเค อืมโอ้ my god
ที่นะคะยังไม่ได้ปลาเลย
อืม
เอาเพิ่งมาตก
นะเบ็ดมาใส่ เอาแฟงเอาให้ได้นะเอาให้ได้อีกนะ เอาให้ได้อีกตัวหนึ่ง
ของเฟียใช้เบ็ดฟ้า
เออ ตัวแรกดึงขึ้นมาดันไปติดกิ่งไม้หลุดซะเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะนู่นพ่อวัดแรงไปเกี่ยวพี่แฟงนู่น
อืม อะไร
พ่อวัดแรงเลย
ไหนเห็นตัวไอ้ว่าวไหมเนี่ยร้องว่าวๆอยู่เนี่ย
พ่อพ่อรู้ว่าปลาชะโดใช่ปะล่ะ
เออโอ้ยปลา เอ้ยอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่อยู่
อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ยแฟงเดี๋ยวอยู่ไหมแฟงค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆเฮ้ย
อุ้ยอะไร
เอาที่ตักที่ตักที่ตักอยู่ไหนไปเร็ว
อู้
มาที่ตักที่ตัก
อุ้ยติดต่อด้วย
มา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  ตักก่อนตักก่อนเดี๋ยวหลุด ลากลากมาลากมา
ล้างไม่ได้ติดต่อ
เอามันติดเบ็ดมาจากไหนวะ ชิบหายละ โอ้ย ตายห่าละ
ลงดิพ่อ
ฮะ
ลง
ถือกล้องถือกล้อง ถือกล้องเร็วๆ
โอ้ยไปแล้ว
โอ้ยหลุดแล้ว
โอ้ย
ไปติด
อ๋อยังยัง
หื
อุ้ย
อยู่ไหมอ่ะ
ติดเบ็ดเขา
ถือไว้ถือไว้ ถือไว้
ติดเบ็ดเขา
เอา ปลาไปเร็วดิ
ไม่ติดเบ็ดเขา
โอ้น้ำลึกด้วยมั้งขวด โอ้ยปลาหลุดแล้วแฟง
อุ้ย
แม่งเอ้ยปลาหลุดแล้ว
แล้วเบ็ดใคร
ไม่รู้ โอ้ย
พ่อกล้าลง
โอ้ยติดเบ็ดอะไรวะเนี่ย เบ็ดจิ้งเหลว
โอ้เก็บเลยเก็บเลย
สาวที่ตักมา
แฟงก็แฟงก็ว่าเอาที่ตักปลา
ต้องมานั่งแกะแบบเนี้ยทุกคน
สาวที่ตักมา หลุดเลย เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก็ได้ เออ <laughs> ปลาได้มาแล้วก็หลุด
ลูกปลาตัวตั้งใหญ่
อืมเสียดาย
และอันเนี้ยเบ็ดใครเนี่ยพ่อ
ไม่รู้เราเอามาตกเลยใส่เบ็ด
ลูกเบ็ดเสียได้ตัวใหญ่ด้วย
เออเห็นตัวปลาแล้วยังไม่ได้อีก เสียดายว่ะ ถ่ายก็ถ่ายไม่ดีถ่ายดี อืมเอาได้เบ็ดเอาอย่างน้อยก็ได้เบ็ดไว้
อย่างน้อยก็ได้เบ็ด
เสียของ
ก็ต้องไปซื้อเบ็ดเลย ขโมยเบ็ดคนอื่น โอ้เสียของเลย ปลาอุตส่าห์ตัวตั้ง
โอ้ยปลาตัวเบลอจะได้
เสียดาย ตัวตั้งใหญ่
เออ สาค่อยๆดึงแล้วเนาะ
แบบ
แม่งยังหลุดอีก
ว้า
ไปติดเบ็ดอะไรขึ้นมาวะเนี่ยฮาเนี่ย แม่งอยู่ในน้ำตั้งนานไม่ติด
พอขึ้นมาติด
เออ ตกปลาแล้วมันก็โยนลงน้ำไป
ติดไปอีกเสีย
ถ้าไม่ติดไม้ก็ได้แล้ว โอ้ยปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลย ไม่ไม่แก้มือแก้มือ
ว่าแล้วติดตลอดเลยเนี่ย
เสียลม นะ ฮะ เฮ้ยอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า
ดู ดูดูว่าอยู่ อุ้ยอยู่
เออมามามา แจ๋วแจ๋วโอ้จะจะ
เฮ้ยหยุด
อืมอืมเอา
เดี๋ยวจับเลย
วางเบ็ดวางเบ็ดวางเบ็ด
เอาเอาขาออกดิ
อืม โอ้ไหนโชว์หน่อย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 
โอ้โห เฮ้ยที่สไปเดอร์แมนโคตรสวยตรงตอนนี้
อืม นะอืมจำว่ะ อืมใส่กระติกใส่กระติกถังไว้
แต่ทางไว้วางเลย
อืมเจ้าเจ้า
ตัวใหญ่มาก
โอเค อืมโอ้ my god
ที่นะคะยังไม่ได้ปลาเลย
อืม
เขาเพิ่งมาตก
นะเบ็ดมาใส่ ไหนต้นจอมเป่า ต้นจอม
พูดอะไรให้ไม่โกง
เออ โชว์ดิโชว์ดิ
อยู่มามาไม่
ตอดอยู่ไหมอ่ะ
ก็เป็นของเรามาก็เล่น
ไหนทุ่นอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลยอ๋อ โอ้ทุ่นกระจุยนึงไม่ใช่ปลาซิวอะ ปลาซิวตอดเปล่าวะ
ไม่ต่อหรอกมั้ง
มันต้องดึงปูด ต้องดึงปูดอะถ้าไม่ดึงปูดไม่ละโอ้ปลาซิว
โอ้เม็ดอันนั้นมาโอ้ย
ของเฟียตอดมั่งยังดูเหยื่อหน่อยเหยื่อหมดเปล่า
เดี๋ยวเสื้อหน่อย
เหยื่อหมดเปล่า เออเหยื่อหมดเอาใส่เหยื่อก่อนใส่เหยื่อก่อน
เยอะเยอะ
เอาน้ำปังฟาร์มเฮาบีบใส่
เยอะ ติด ที่ไหนอีกอะ
อืมค่อนข้างจะแดดนะครับเพื่อนๆวันนี้
ไม่เหรอ
เอาเหยื่อใส่ เออนั่นแหละแบบพี่แฟรงค์อ่ะเอาเหยื่อใส่เหยื่อน้ำปังปัดปั้น
อร่อยยังมาโดนเบ็ดอีก
บีบบีบใส่
ปลาก็
แฟรงค์บีบให้น้องหน่อย
ครับ เดี๋ยวมา อันนั้นคือที่เก็บอะเฮ้ยมันมีเพชร โอ้ย
อ้าวเด็กๆหันหน้ามาทางนี้หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับที่ชาย ริมแม่น้ำ แถวๆนี่แหละเส้นหนองจอกนี่แหละครับวันนี้เราก็จะมาหาตกปูตกปลากันพาเด็กๆมา นั่งชมธรรมชาติชิวๆก่อน นะนั่งตกปลาไปด้วยขายของไปด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาเด็กๆวันนี้ก็ลุยเต็มที่นะ
ครับ
ใครจะได้ใครจะได้โชว์วันนี้ใครจะได้โชว์ <laughs> อ่าให้เขาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ก่อนไหนไหนเหยื่อ เหยื่อปั้นนี่ผสมน้ำยัง
จบแล้ว
โอเค ปั้นเหยื่อเรียบร้อยผสมเหยื่อเรียบร้อย
ก็เอาโฟมมา
อืม ทำลงไว้ทีละคันได้ครบหมดทุกคนยัง
ทุกคนแล้ว
คนแล้ว
แต่พ่อคนเดียว
เออ โอเคให้เขาจัดการกันก่อนนะครับวางเบ็ดเป็นที่เป็นทางก่อน เมื่อกี้ก็เพิ่งทานข้าวเสร็จ เพิ่มพลังกันก่อนจะได้มีแรงตกปลากัน มันเป็นทางเข้าไปในวัดนะครับเนี่ยทางวัดวัดวัดใหม่เจริญราษฎร์แต่ไม่วัดไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับเป็นแค่ป้ายเฉยๆไม่ใช่มาตกปลาวัดนะ <laughs> โน่นนี่ไกลครับผม เข้าไปในซอยลึกๆนู่น แต่ตรงนี้มันมีร่มก็เลยพาเด็กๆมา นั่งชิวๆขายของไปด้วยครับเพื่อนๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอ่อคนผ่านไปผ่านมาเห็นก็อาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ นะเอามาแขวนไว้ ขายของไปด้วยตกปลาไปด้วยเป็นไงล่ะ สุดยอดอ้าวอ้าว โอ้นี่ก็กินข้าวยังไม่อิ่มอีก เออ อ้าวอ้าวเดี๋ยวสักครู่ก็ติดตามกันนะครับเพื่อนๆว่าจะ work ไหมวันนี้ นะวันนี้เอาให้เต็มที่เลยนะวันนี้นะ
ครับ
สุดยอดอ่าเดี๋ยวค่อยติดตามกันว่าวันนี้ใครจะได้มาเป็นที่หนึ่ง ใครจะได้เป็นอันดับหนึ่ง น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ เด็กๆอย่ามาใกล้ริมน้ำมากตกน้ำลงไปเดี๋ยวน้ำลึก บอกแต่เด็กก็ตัวเองจะตกหรือเปล่าวะ
แบงค์ไม่ช่วยเด้อ
อืม
ได้ไหม
เอ้ยแต่ปลามันไม่ฮุบเลยเนาะ ปั๊บ
เนี่ยนะคือที่เสียง
ปกติปลามันจะฮุบฮุบบ้างนะ อย่างว่าละเออฝนมันตกฝนมันตกใหม่ด้วยมันจะอันนี้ไหม
แต่สีแดงอะ
จะพอได้ไหม
แดงไหน มันแดง
เดี๋ยวก็คงได้ละแจ้งใจเย็นๆตกปลาเนี่ยธรรมชาติมันไม่ใช่ปลาเลี้ยง อ่ะ
เอาไปหน้าเก้าไปไหนปลาไปไหน
เออ เจ็บวะทำหยับเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยซึบ เอา พันกันเหรอ ใช่ไหมก้าวถือดิก้าวก้าวถือกล้องถือกล้อง
พ่อพ่อได้เลยพ่อ
เร็ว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 
พ่อได้
ใช่ไหม
พ่อได้เลยพ่อ
เฮ้ยพันกัน
นี่นะครับ พ่อกำลังจะได้ครับ
พันกันนะโว้ยนึกว่ามันอันนี้ กันกันโว้ยนึกว่าปลากินมาโต <laughs> เอ้ยนึกว่าปลากินเบ็ดเกี่ยวกัน <laughs> แห้ว <laughs> เออ
นึกว่าปลาใหญ่
เออ แฟงเนี่ย หลอกพ่อฮะ
อะไรอ่ะพ่
<laughs> หลอกกันนี่หว่า
อ พ่อได้
นึกว่าปลาดึง หลอน
พ่อนั่นแหละวัดเร็ว
<laughs> เอ้ยพอนึกว่าปลาดึงไว้เห็นปลามันตึกตึก ไอ้แฟงดึงลากมาโดนเส้นเอ็น
พ่อนั่นแหละวัดแรงเลย
เออ อย่างฮาเลยอะ
อ่า
ปลาวืดปลาวืดเดี๋ยวไหมไหม
ก็เมื่อกี้ของแบงค์ดึงแบงค์วัดที่เกี่ยว
อืม เราเราต้องพยายามต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
เอาเอาตะโขบ ออกมา
เฟียสเอาให้ได้นะวันนี้
โอเค
เออเจ๋งมากว่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อนตั้งกล้องไว้ก่อนดูเฟียสว่าเฟียสจะได้ปะ
ถ้าโดนปลาใหญ่ลากโอเคเลย
อืมเอาให้ได้เลยนะเอาให้ทุ่นจมปูดลงไปแล้วค่อยยกนะ
โอ้ถ้าปลาถ้าพุ่งตมอ่ะปลาหลายปลาใหญ่เลย
ตัวเป็นโลอ่ะ
ได้มันกินได้อ่ะ
เออ เอ้ยเสียศูนย์เลยเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ของแบงค์ดึงก็แบงค์วางไว้เห็นตั้งนานมันไอ้นั่น
อืม
ของพ่องอเพื่อเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูคันใหญ่อ่ะคันใหญ่
คันใหญ่คันใหม่
คันใหญ่บึ๊บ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  มีเฮ ปลาตัวนี้เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อแกะเอง นี่ ปลานี่อันตรายมีเงี้ยงนะ นี่ต้องระวังนี่มีเงี้ยงนี่ต้องใช้ครีมเอาผ้ามาผ้ากับครีมมา อันตรายมาก ห้ามจับเข้าใจป่ะ ปลาแบบนี้ห้ามจับ เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
แฟงตอนแรกแฟงจะเอามาไอ้นั่นเฉยๆ
อ่า ได้ละตัว
อะไรเราคุ้มเด้อ
เดี๋ยวพ่อจัดจัดการเอง
พ่อ
มันฝนจะตกจังเลยวะ เริ่มมันฝนจะตกจังเลย
ว้าว ปลากัดปลากุ้ง
อ้าวเดี๋ยวเราก็รอดูต่อ <laughs> รอดูต่อว่าจะได้ไหม เจ๊ได้โชว์ไปแล้วหนึ่งตัว
ปลาเพียน ไม่แต่
หลุดไปตัวหนึ่งได้ไปตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง อันนี้อันนี้ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไรเนี่ย นะครับ ตัวหนึ่ง ปลาอะไรก็ไม่รู้ อืม ตอนนี้เราก็รอคอยกันต่อไปนะครับ รอคอยกันไปต่อไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะครึ้มๆหน่อยเมื่อกี้เหมือนฝนจะตกนะปลามันจะ เออมันก็จิกินเหยื่ออยู่หรอกมันแดดๆอย่างเงี้ยปลามันจะต้องหิว
เนี่ยเจ๊ตั๊กแตนตามข้าวอยู่เนี่ยหนูตรงนี้หนูปล่อยมันไว้ตรงหญ้า
เออ โอเคบรรยากาศดีไหมครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มานั่งดู
หญ้า
ริมน้ำชายคงชายคลองกัน นะดูบรรยากาศชิวๆกัน ได้ไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆติดตามดูชมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนี่มานั่งฟังเสียงนกไอ้เหว่าร้อง อืม อืม ขี่ดึงดึกๆเลย
อันนั้นอ่ะ จะต่อเห็น
ดึงปลายตึกๆเลยเมื่อกี้ นั่งเฝ้านั่งเฝ้า เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ใจเย็น เออ เอาเลย เออ อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมเนาะ โอ้เบาๆวิววิว โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เอามานี่ก่อน <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆ <laughs> หลอกกันเอง <laughs> หลอกกันเองนึกว่าปลาดึงที่ไหนได้ เจ้าแฟงดึงเบ็ดขึ้นมาสายไปเกี่ยวกัน แล้วเราก็นึกว่าปลากินนะดึงซะใหญ่เลย <laughs> ติดตามกันต่อนะครับเพื่อนๆนะว่าในวันนี้เด็กๆจะทำภารกิจตกปลากันสำเร็จหรือเปล่า อืม พาเด็กๆมานั่ง ตกปลากันแล้วก็ ขายของไปด้วยข้างทางนี่แหละ สองงานควบวันนี้สองงานควบ ไม่ได้อย่างก็ต้องได้อย่าง เนาะ อ่าพวกเราอ่ากดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนเก่าขอบคุณมากที่ติดตามอยู่ สำหรับเพื่อนใหม่ที่ชมคลิปอยู่ก็ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับ อันนี้ภารกิจของเราก็มาหาตกปลากันด้วย แดดแดดมันร้อนแดดมันแรง ไปขายของก็ขายไม่ค่อยได้ครับมาหาขายตามข้างคลองอย่างนี้แหละ เผื่อจะมีหลงหลงมามั่ง <laughs> หลงมาสักคันก็ยังดีเลยครับน้ำมัน <laughs> เอาติดตามกันต่อนะครับเพื่อนๆว่าวันนี้เด็กๆจะทำได้สำเร็จกันหรือเปล่า ต้องอดทนกันหน่อย อืม ตกปลามันตกปลาคลองธรรมชาติมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ มัน มันไม่เหมือนไอ้ปลาบ่อเลี้ยงนะครับ แล้วก็ฝนมันก็ตกใหม่น้ำก็เยอะด้วย มันก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ หืม ให้มันดกๆแรงๆหน่อย เอาเลย เอาเลย แรงๆ โอ้ยเบาไป
โอ้หนักมาก
หนักไหม
นะ
หนักตะกัวดิ มาเดี๋ยวมันเกี่ยว
เฮ้ยได้ปลา
ไหน
ปลา
ไหน
ตึ๊กตึ๊ก
โอ้วิ่งไหมมามามาเดี๋ยวพ่อดู โอ้มันเอ็นติดเอ็นไอ้เก้าติดเอ็นไอ้เก้าเอาเอา
มันมีปลาอยู่
เอาเอาถือไว้
นั่นน่ะ
ตายตายตายเดี๋ยวพัน
มีปลา โอ้ปลาใหญ่โอ้ปลาใหญ่ โอ้ใหญ่เท่าแขนเลย พ่อยกขึ้นดู
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตักเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดึงอย่าดึง
ก้าวได้ ก้าวได้
นั่นแหละ บอกว่าอย่าดึง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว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  ไปอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ใครได้นี่ โอ้ ใครจะได้ใครจะได้เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อมันรุด ใครได้ใครได้พ่อ
ไปเอา
วิ่งวันนี้ เราดีป่ะ โอ้ยเดี๋ยว ใครได้
เออเออเดี๋ยวพ่อนี่ก่อน ว้าว
โอ้ยตัวใหญ่มากโอ้ยใหญ่เลย
กล้อง กล้องสองนี่กล้องสองดิ
อย่าเพิ่งมาเตะเบ็ดเด้อ นี่ครับนี่ครับ
เออ
นี่
เดี๋ยวพ่อมองไม่เห็นเดี๋ยวเพิ่ง
โอ้ ใหญ่มากเลยครับ
บอกแล้วบอกว่าพ่อเอาตัวบิ๊กงั้นแน่คุยอีก <laughs> พ่อจะเอาตัวบิ๊กบิ๊ก
นี่ครับ ใส่เรามือเลย
อืม
ครับ โทษตก
อืมตัวบิ๊กบิ๊กเลยอ่ะก็ไป
อุ้ย
ไปขึ้นไปขึ้นไป ดีนะเราเอากระชอนมาด้วยเนาะ
แป้งเนี่ยเอามา
เอาเอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเชิญเชิญนะถ่ายเชิญนะถ่ายเชิญนะ
อืมนี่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 
นี่
ไหนไหนจับขึ้นหน่อย
โอ้ <laughs> ตัวเดียวอยู่เลยเว้ยเราเนาะ ว้าย
โอ้ย
เออ ตัวเดียวอยู่เลย
โอ้ยอันนี้มันพ่อเลย
เออ ดูหน่อยดูหน่อย
ดูครับดูครับ
อืม นี่นี่
เฮ้ยคันฟ้าคันฟ้า
นี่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  โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
โอ
อืม้ โอเคโอเค เออจำแล้วจำแล้ว เอากระชังเอากระชังมาดิ กระชังดูดีเปล่ากระชังได้
ปิดเลยนะพ่อ
เออ
อันนี้ขอ พ่อเปิดนะพ่อ เปิดดิ
วันนี้ก็พาเด็กๆมาสามคน
นอกหัว
พาเด็กๆมาสามคน มามาหาตกปลากันหน่อย <laughs> เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ทิวทัศน์บรรยากาศ สุดยอดมากครับสุดยอดไหม สุดยอดมากสุดยอดมาก ครับ
ตัว
วันนี้มากับสมาชิก
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 เย็นเย็น
ตอนนั้นถ่ายทันปะ
ทัน
เฮ้ยเฮ้ยคันสีฟ้า
ฮะ
คันสีฟ้า
ตึกๆเหรอ
ตึ๊ก
ลมพัดเปล่า ลมพัดลมพัด
นั่นนั่นนั่น
ไปเร็วไปเร็ว
เอานิ้ว
อันไหนคันไหน
คันฟ้าคันฟ้า แกอยู่นี่จ้า
เอาแก้มือให้โอกาสแก้มือ ถามความรู้สึกหน่อยเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นไหม
เล่นเลยเมื่อกี้
เออ เกือบได้ปลาแล้ว
เราได้
ปลาไม่ค่อยชุมเลยนะ
จ้า
แต่ก่อนปลามันจะขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ
ไม่ได้
นี่ปลาไม่ค่อยขึ้นเลยเงียบจิ๊บเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอคอยสักพักหนึ่ง นะ อดใจรอสักพักหนึ่งเพื่อจะได้เพิ่มเติม โอ้โหเสียงไอ้เบาร้องว้าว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  ชอบ อืม แฟงได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ไม่รู้
เฟียสวืดตลอดเลยเฟียสวืดตลอดเลย
ไม่อยากเอาทุ่นนี่อยากเอาทุ่น
ใช่ทุ่นทุ่นทุ่นเนี้ยปลามันไอ้นั่น
ไม่
กินไม่ดีอะอยากเอาทุ่นโฟมแบบที่แฟงอะ
พ่อสอบทุ่นเพียได้ปะล่ะ
ทำเองเนี่ย
แบงค์ทำให้
อยากเอาทุ่นแบบที่แฟงมัน
อืมมันเห็นพุ่นแล้วมันตกใจอะป่ะ
มันกินดีต้องทุ่นสีขาว
เออ
ทุ่นขาวคือเม็ดโฟมนะ
มันกินดี พี่แฟงเอาเส้นเล็กๆหน่อย
อืม
เนี่ยไอ้เชือก มันเชือกยาวหนูจะตกเป็น
คิดว่ามาชมบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ริมคงริมคลอง เออบรรยากาศริมคลองเป็นยังไงมั่ง
นี่ไงปลาอยู่
อืม
พ่อนี้ต้นอาวุธแล้วพ่อ
ไม่ใช่ต้นอะไรก็ไม่รู้พ่อไม่รู้อะ ต้นองุ่นมันเป็นเครือ เด็กไม่รู้จักต้นองุ่น ต้นอะไรนี่ต้นอะไรไม่รู้
ต้นองุ่นไงพ่อต้นองุ่น
เฮ้ย นู่นไงเขาได้แล้วนุ่นน่ะตัวหนึ่งน่ะฝั่งโน้นนู่น
โอ
นั่น้ไง ปลามีเงี้ยงเหมือนเราอะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาขยงไง ปลาขยงปลาขยง
เขาเพิ่งได้ตัวเดียวเอง
อืม
เพิ่งได้ตั้งสี่ตัวแล้ว
โอเค ก้าวมาทางนี้ก้าว มาทางนี้
ปลามันขึ้นแต่มันเงียบ
อืม เอายังไงก็วันนี้ก็เราก็ได้สองสามตัวปลา มีปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาขยงอะไรปลามีเงี้ยงๆอ่ะเออ
ปลาขยง ปลาขยงจะได้เยอะกว่า
เอาฝากกดติดตามช่องให้ด้วย
กดไล
ฝากกดไล ค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องพ่อหอย Channel
ค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องพ่อหอย Channel
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ติดตามดูต่อนะครับเพื่อนๆว่าจะได้เพิ่มเติมไหมเดี๋ยวจะรวบรวม
อ้าวพ่อปิดช่องแล้ว
เดี๋ยวจะรวบรวมอีกทีนึงว่าปลาได้กี่ตัวนะครับ ช่วงนี้เราก็ต้อง พักไว้สักครู่ก่อน
เอามานี่ดิ